อ่าเสร็จแล้วพอลอยขึ้นเนี่ยจะมีผลทำให้เนี่ย ปกติแล้วเติมแก๊สเนี่ย ตัวเนี้ย
อันนี้ อ่า
เนี่ยเอ่อเดี๋ยวลืมบอกทางเข้าทางออก นี่อันนี้คือทางเข้าแก๊สแก๊สเข้าไปที่ที่ถัง พอเข้าไปที่ถังปุ๊บเนี่ยมันจะมาออกรูนี้ เสร็จแล้วในตอนตอนที่แก๊สยังไม่อยู่ไอ้นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาลมเป่าดูก็ได้เป่าปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะดีดออก แล้วมันจะมาชนตัวนี้มันจะยังไม่ปิดตัวนี้แก๊สก็เลยเข้ามาได้ แต่พอ อ่าพอพอเติมแก๊สไปแก๊สขึ้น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 มาปุ๊บเนี่ยไอ้นี่มันหลบ เสร็จแล้วพอพอตัวนี้มันหลบไปปุ๊บไอ้เข็มตัวเนี้ยมันดีดออกมาได้ทีมันก็ปิดรูไม่ให้แก๊สเข้า เรียกว่าระบบตัดแก๊สอัตโนมัติ ระบบตัดแก๊สอัตโนมัตินี่จับจัดช่างไว้ที่ประมาณ ร้อยละแปดสิบของจำนวนถังเอ้ยของค่าความจุของถัง คือเขาจะไม่ให้เติมเต็มมากเพราะว่ากลัวถังมันระเบิด
ไอ้ที่เขย่าเขย่าให้อัดเข้าไปอีกอะ
เขย่าก็คือเขย่าให้ลูกลอยนี้มันขยับ
ขยับแล้วก็อัดเข้าไปอีก
ขยับมันก็ยิงเข้าไปเป็นช่วงๆทีนี้มาดูอุปกรณ์ของมันนะ
อ๋อ
ตัวนี้เรียกว่าอุปกรณ์ควบคุมความดัน ก็คือป้องกันไม่ให้ความดันมันเกินขนาดที่เกิดไฟไหม้ ตัวนี้จะทำจากตะกั่ว จากตะกั่วนะ พอไฟไหม้ตะกั่วตัวนี้หลอมละลายพอตะกั่วตัวนี้หลอมละลายปุ๊บไอ้สลักเนี่ยจะดีดออก พอดีดออกปุ๊บทีนี้แก๊สจะพุ่งออกจากถัง อืมในเคสที่ว่าไฟไหม้อะเพราะว่าถ้าไม่ไม่ยอมให้ให้แก๊สพุ่งออกจากถังถังจะระเบิด แต่ข้อเสียของของการที่ให้แก๊สมันพุ่งออกตรงนี้ก็คือมันจะโหมลง ไฟจะลุกอย่างรุนแรงมากนะครับอืม ทีนี้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางออกนะครับทางออกเนี่ย จะเป็นทางออกทางเดียวนะครับเอาแล้วใครมาถอดไปไหนแล้ว เห็นไหม น็อตเนี้ย มีไหม
ไม่เหรอครับอาจารย์
ตัวตัวนี้มันจะมีเช็ควาล์วอยู่ นะครับเนี่ยมันออกไปแล้วก็คือออกได้ทางเดียวนะครับตัวนี้เป็นวาล์วที่ปิดเปิดด้วยมือนะครับก็คือ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรอย่างเงี้ยมาปิดวาล์วนี้ก็จะอยู่หมดตัวนี้เป็นวาล์วที่คุมด้วยไฟฟ้า พอเปิดด้วยมือเสร็จถ้าไม่มีไฟฟ้าเข้าแก๊สก็จะออกไปที่ถังไม่ได้เนี่ย มันจะมี solenoid เสร็จแล้ววิธีการทดสอบก็บวกเข้านี่ลบเข้านี่เสียงมันจะดังติ๊กอยู่ข้างในเนี่ย เสียงข้างในเนี่ยมันจะดังติ๊ก
เป็นแม่เหล็กใช่ไหมอาจารย์ดู
ครับเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็ก เนี่ยดูด ดูดให้ตัวนี้ เลื่อนมาโดยชนะแรงของสปริงปกติแล้วสปริงมันจะดันไว้อยู่
ครับ
ไอ้จุกเนี้ยจะไปอุด เนี่ยรูนี้ไว้ ไม่ให้แก๊สไหลออกไป ที่ถังนะครับแต่ต้องผ่านวาล์วตัวนี้ก่อนนะ อ่าปกติมันจะอุดอยู่แบบนี้แต่พอเราจ่ายไฟปุ๊บ แม่เหล็กดึงให้แกนเหล็กเนี้ยเลื่อนออกโดยชนะแรงของสปริงตัวนี้ ปึ๊กออกมาแก๊สมันก็จะวิ่งแต่พอเราหยุดจ่ายแก๊สปุ๊บ อันนี้ก็จะอุดคืนโดยสปริงตัวนี้เป็นตัวดัน ทีนี้ไอ้เกจเกจแก๊สเนี่ยมันจะขึ้นลงยังไงก็คือที่ปลายของตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่ ที่ปลายของตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่เข็มจะตีขึ้นลงตาม ใช้การส่งผ่านแม่เหล็กนะเกจนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เกจวัดแรงดันนะเป็นเกจวัดระดับ นี่มันขึ้นลงแบบนี้ เข็มนี่มันจะเลื่อนตามแม่เหล็กเท่านั้นเอง โอเคมีตรงไหนที่ยังไม่พูดบ้างนี่ ไอ้ตัวนี้เป็นวาล์วที่คุมความดันเกิน ถ้าความดันในถังเกินเนี่ย ยกฟลุกอย่างเช่นลูกลอยนี้อาจจะหักอาจจะขาดมันไม่ยอมตัด นี้มันก็จะชนะแรงดันของสปริงตัวนี้ก็คือความดันในถังนะมันเกินปุ๊บสปริงตัวนี้จะยุบ ยุบปุ๊บวาล์วตัวนี้ก็จะดีดขึ้นพอดีดขึ้นปุ๊บแก๊สจะยิงออกตรงนี้ ฟูเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ถังฉีก
อ๋อเวลาเราเติมเนี่ยก็ที่เขาเปิดท้ายดูตัวนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับเนี่ยอย่างเช่นเราไปเผลอเติม เอ็น จี วี อย่างเงี้ย มันจะยิงออกตรงนี้ถ้ายิงไม่ทันก็ถังก็ฉีกเลย แต่คงไม่มีใครเอาไปเติม เอ็น จี วี หรอกถัง เพราะข้อต่อข้อหัวเติมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โอเคนะ อันนี้เป็นเขาเรียกมัลติวาล์วอันนี้ทางแก๊สออกไป ออกไปโดยผ่านวาล์วมือวาล์วไฟฟ้า แล้วก็ เข้าเข้าเครื่องครับเข้าเครื่องยนต์
แล้วที่เคยก็ว่าไอ้ไอ้เกรดเนี่ยเสีย
เสียบ่อยตัวนี้ มันไม่ค่อยดีคนจีนทำนะครับของจีนทำ อ่ะ ประกอบเข้าไปคืน นี่อย่าลืมใส่ตัวนี้ก่อน สวมเข้าไปในนี้ก่อน